สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Datsun 120Y ทะเบียนกไก่ททหาร 9562 ปทุมธานีนะครับ คันนี้เป็นรถปี 1975 นะครับ สีทำมาใหม่นะครับ แต่ก็ทำมาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ เริ่มมีผุชายล่างบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ โดยรวมสียังเงาอยู่นะครับ รูปทรงดีครับ คันนี้ขับไกลได้นะครับ ผมขับครั้งแรกจากอุตรดิตถ์มาปทุมธานีนะครับ ล่าสุดขับไกลเมื่อวานนี้นะครับ มาอยุธยานะครับ ลิ้นเหล็กของช่างหนูนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อโฟกัสเอสปิดนะครับ กระจกแก้มเป็นกระจกแต่งนะครับ พวกยางขอบต่างๆ ตรงนี้ใหม่ทุกเส้นนะครับ ยางคิ้วยางรางน้ำต่างๆ พวกนี้ใหม่หมดนะครับ พวกชุดยาง พาไปชมด้านในครับ คอนโซลเดิมนะครับ เป็นตัวที่มีไมค์6หลุมแบบนี้นะครับ แอร์เย็นนะครับ พวงมาลัยแต่งนะครับ คันนี้4เกียร์นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เบาะหลังนะครับ เบาะหลังมีขาดตรงนี้นะครับ ภายในเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็คือทำด้านนอกนะครับ รถทำมาก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับคันนี้ พาไปดูห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ A12 ครับ ห้องเครื่องยังสวยอยู่นะครับ เป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ ภาษีพย64นะครับ ต่อ2ปีนะครับ ไปลองขับขี่กันดูครับแอร์เย็นนะครับ รถขับได้ปกตินะครับ ช่วงล่างใช้ได้เบรกใช้ได้นะครับ ทำความเร็วเป็น100ได้สบายๆครับผม4เกียร์นะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์Datsun 120Y คันนี้เอาไปปั้นต่อคุ้มครับ เข็มไมล์ตรงนี้ยังขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้จะ80แล้วครับ ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ